ลักษณะของหอยขมยักษ์รัตนะ เป็นหอยขมฝาเดียว อาศัยอยู่ในน้ำจืด เปลือกเป็นเกลียวกลมยอดแหลม เปลือกหนาและแข็ง เปลือกชั้นนอกเป็นสีเขียวแก่ ฝาปิดเปลือกเป็นแผ่นกลม ตีนใหญ่ จะงอยปากสั้นทู่ ตามีสีดำอยู่ตรงกลางระหว่างโคนหนวด ตัวผู้มีหนวดเส้นข้างขวาพองโตกว่าเส้นข้างซ้าย ลักษณะพิเศษของหอยชนิดนี้จะมีอวัยวะเพศทั้งเพศผู้และเพศเมียอยู่ในตัวเดียวกัน ออกลูกเป็นตัว และผสมพันธุ์ได้ด้วยตัวของมันเอง เมื่ออายุได้ 3-4 เดือน หอยขมชนิดนี้จะออกลูกเป็นตัวครั้งละประมาณ 50-100 ตัว ซึ่งใช้เวลาในการออกลูกประมาณ 15 วัน จะออกทุกวันจนลูกออกหมด แล้วก็พักอีก 15 วัน ลูกหอยขมรัตนะที่ออกมาใหม่ๆ จะมีวุ้นหุ้มอยู่ที่ตัว แม่หอยขมชนิดนี้จะใช้หนวดแทงวุ้นจนแตกเพื่อให้ลูกหอยหลุดออกมาจากวุ้น ลูกหอยขมรัตนะสามารถเคลื่อนไหวได้ทันทีเมื่อออกจากตัวแม่ อาหารของหอยขมยักษ์รัตนะ ในธรรมชาติ หอยขมยักษ์รัตนะสามารถกินพืชผักตะไคร่น้ำที่อยู่ในแหล่งน้ำตามธรรมชาติได้เลย แต่ในการเลี้ยงเพาะเลี้ยง หอยขมยักษ์รัตนะก็สามารถนำอาหารไก่ อาหารปลา อาหารกุ้ง ที่เป็นอาหารลักษณะจม นำมาเลี้ยงหอยขมยักษ์รัตนะได้ และสามารถนำพืชผักต่างๆ มาให้หอยขมยักษ์รัตนะกินได้เช่นเดียวกัน ลักษณะเด่นของหอยขมยักษ์รัตนะ ลักษณะเด่นก็คือมีขนาดใหญ่ ซึ่งทำให้เนื้อของหอยขมยักษ์รัตนะมีปริมาณเยอะกว่าหอยขมชนิดอื่นๆ เมื่อโตเต็มวัย หอยขมยักษ์รัตนะสามารถมีขนาดตัวได้เท่ากับไข่ไก่1ฟอง หรือประมาณ 10-15 ตัวต่อกิโลกรัม ซึ่งนั่นคือข้อได้เปรียบหรือข้อจุดเด่นของหอยขมยักษ์รัตนะและมีรสชาติที่ดีนั่นเอง ด้วยเหตุนี้จึงทำให้เกษตรกรหันมานิยมเลี้ยงหอยขมยักษ์รัตนะเพื่อบริโภคและเพื่อจำหน่ายอย่างแพร่หลายในปัจจุบัน และนี่ก็จะเป็นลักษณะของลูกหอยขมยักษ์รัตนะนะครับ ท่านผู้ชมสามารถดูได้จากคลิปวิดีโอตัวนี้ได้เลยนะครับ เป็นลักษณะของตัวเล็กนะครับ